ชาลูบอกราโนว่าเธอรู้ว่าอายุธแต่งงานแล้ว ราโนบอกให้ชาลูเลิกยุ่งกับอายุธชาลูบอกเธอจะไม่มีวันทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง ระหว่างเธอกับเขาก็ไม่ได้มีอะไรกัน ราโนบอกชาลูไม่เข้าใจหัวใจของตัวเอง รวมทั้งอายุธก็ไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเอง แต่ตัวเธอเข้าใจทุกอย่าง และความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็อาจจะทำให้รัศมีมีปัญหาได้ เพราะรัศมีอาศัยอยู่ในบ้านโอเบรอย ดังนั้นเธอจึงขอให้ชาลูพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่เธอพูด ที่บ้านโอเบรอย อายุธอยู่ในห้องคิดว่าเขาควรจะโทรหาชาลูหรือไม่ อนุชกามาหาเขาทำให้อายุธตกใจและทำโทรศัพท์ร่วงตกพื้น อนุชกาเก็บโทรศัพท์ขึ้นมาเห็นเบอร์โทรของชาลูจึงแกล้งถามเขาว่าทำไมเขาถึงทำโทรศัพท์ร่วงตกพื้น อายุธบอกเขาแค่ตกใจที่เธอเข้ามาอย่างกระทันหัน อนุชกาบอกเธอคิดว่าเขากำลังโทรหาใครบางคนตอนที่เธอเข้ามาพอดี อายุธบอกมันไม่ใช่แบบนั้นและขอตัวเดินจากไป อนุชกาบอกเธอรู้ทุกอย่างแต่เธอจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้น เธอไม่เหมือนมาริชกาและเธอจะไม่ปล่อยให้คนอื่นเข้ามาอยู่ในบ้าน มาริชกามาที่นั่นถามอนุชกาด้วยความไม่พอใจว่าเธอหมายความว่าอย่างไร อนุชกาบอกเธอวิตกกังวล เธอกลัวว่าชาลูจะเดินรอยตามรัศมีมาอยู่ที่บ้านหลังนี้และสร้างปัญหาให้เธอ เธอไม่ได้เชื่อในเรื่องโชคลางเหมือนมาริชกาที่ยอมให้ริชีแต่งงานกับรัศมี มาริชกาบอกให้อนุชกาพูดให้ชัดเจน อนุชกาบอกถ้าเธอเป็นมาริชกา เธอจะไม่ยอมให้ริชีแต่งงานกับคนอื่นอย่างเด็ดขาด เพราะเธอมั่นใจว่าเขาจะต้องรักคนคนนั้นอย่างแน่นอน มาริชกาบอกให้อนุชกาใจเย็นลงถามว่าเกิดอะไรขึ้น อนุชกาบอกว่ามาริชกาเป็นคนดีมากและรักริชีมาก ส่วนตัวเธอนั้นรักอายุธมากเช่นกัน เธอกลัวว่าชาลูจะเข้ามาแทรกระหว่างเธอกับอายุธแต่เธอจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้น เธอจะจัดการกับชาลู มาริชกาถามว่าเธอจะฆ่าชาลูอย่างนั้นหรือ อนุชกาปฏิเสธและบอกแผนการเธอให้มาริชกาฟัง มาริชกาบอกแผนของอนุชกาอาจจะได้ผล อายุธนั่งครุ่นคิดอยู่ที่มุมหนึ่งของบ้าน ริชีผ่านมาเห็นถามว่าเกิดอะไรขึ้น อายุธบอกเขาไปส่งชาลูกับราโนที่บ้าน และตอนขากลับเขารู้สึกว่าเขาได้ทิ้งอะไรบางอย่างไว้ เขาที่มองชาลูและราโนสังเกตเห็นเขา เขาจึงรีบขับรถจากมา ริชีบอกให้อายุธอธิบายเพราะไม่เข้าใจ อายุธบอกเขาอยากจะโทรถามชาลูว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือไม่ แต่อนุชกาเข้ามาในห้องและเธอก็รู้เรื่องนี้ เขากับชาลูต่างก็รู้ขอบเขตของกันและกัน พวกเขาไม่เคยทำอะไรล้ำเส้นเลย พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่ก็มีอะไรบางอย่างแปลกๆ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ริชีบอกอายุธชอบชาลูไม่ใช่ในฐานะเพื่อนเขาเข้าใจเรื่องราวทุกอย่างเขาไม่อยากให้อายุธเป็นเหมือนเขาที่ทำให้ชีวิตตัวเองต้องวุ่นวายเขาแต่งงานกับลัศมีทั้งๆที่ยังมีความสัมพันธ์กับมาริชกาอยู่และเมื่อเขาตกหลุมรักลัศมีเขาก็ไม่สามารถตัดความสัมพันธ์กับมาริชกาทำให้ลัศมีไม่เชื่อใจเขาคิดว่าเขาเป็นคนไม่ดีอายุธบอกเขาเข้าใจริชีบอกให้อายุธใช้ชีวิตให้เรียบง่ายจะดีกว่าต่อมาริชีเดินผ่านห้องของลัศมีและเห็นเธอนอนกอดตัวเองอยู่จึงเข้ามาในห้องและห่มผ้าให้เธอจากนั้นเขาขยับหมอนให้เธอแต่เธอก็นอนทับแขนเขาเอาไว้ริชีคิดว่าเธอดูน่ารักมากตอนที่เธอนอนหลับเพราะเธอมักจะทะเลาะกับเขาเสมอเวลาที่เธอตื่นตอนนี้เขาไม่อยากให้เธอตื่นและเขาควรจะนอนที่นี่จากนั้นเขานั่งพิงหัวเตียงและหลับไป เช้าวันต่อมาลัศมีตื่นขึ้นและเห็นริชีนั่งหลับอยู่ข้างเตียงก็ตกใจทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงเด็กๆกับนีลามกำลังมาจึงรีบปลุกเขาและพาเขาไปซ่อนตัวในตู้เสื้อผ้าขณะเดียวกันเด็กๆก็เข้ามาในห้องพร้อมกับนีลามนีลามเห็นลัศมีมีท่าทีผิดปกติก็สงสัยที่ห้องโถงทุกคนกำลังช่วยกันตกแต่งสถานที่มาริชกาบอกอัญจันว่าจะมีแขกมากมายมาร่วมงานที่นี่อัญจันถามว่าปีนี้มีอะไรพิเศษดาดี้บอกจะมีคณะแสดงละครมาแสดงละครเกี่ยวกับพระกฤษณะซึ่งเธออยากจะไปดูที่โรงละครมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสสักทีคาริชมาบอกดาดี้ว่าปกติแล้วคณะแสดงละครจะทำการแสดงที่วัดดาดี้บอกเธอเชิญพวกเขามาเป็นกรณีพิเศษและเธอก็ตื่นเต้นมากมาริชกาบอกอัญจันว่าเธอทำทุกอย่างเพื่อความสุขของทุกคนในฐานะสะใภ้บ้านหลังนี้เธอจะทำให้งานเฉลิมฉลองปีนี้ออกมาดีที่สุดคิรันมาที่นั่นและทักทายทุกคนมาริชกาบอกคิรันว่าเธอรู้สึกดีขึ้นแล้วอนุชกาเอาชามาให้ทุกคนคิรันถามว่าริชีกับอายุธอยู่ที่ไหนอนุชกาบอกอายุธไปออฟฟิศส่วนริชีอยู่บนบ้านในห้องนีลามบอกลัศมีว่าวันนี้เป็นวันเฉลิมฉลองการประสูติพระกฤษณะและเด็กๆต้องการจะมอบของให้ลัศมีเธอจึงพาเด็กๆไปซื้อของมาลัศมีขอโทษนีลามที่ตื่นสายเพราะเมื่อคืนเธอกินยาไปเนื่องจากเธอได้รับบาดเจ็บเด็กๆบอกลัศมีว่าพวกเขาซื้อของมาให้ลัศมีถามว่ามันคืออะไรปาโรบอกว่าโรฮันอยากจะให้แม่ใส่ชุดนี้ในพิธีบูชาโรฮันบอกลัศมีว่าถ้าไม่อยากใส่ชุดก็ไม่เป็นไรปาโรบอกโรฮันว่าพอริจีก็อาจจะไม่อยากใส่ชุดที่เธอซื้อมาให้เช่นกันลัศมีถามเด็กๆว่าพวกเขาไปซื้อเสื้อผ้าเหล่านี้มาจากที่ไหนเด็กๆก็ยืนกรานให้ลัศมีใส่ชุดนี้นีลามขอตัวเดินจากไป แต่เด็กๆขอให้นีลามบอกให้รัศมีใส่ชุดที่พวกเขาซื้อมาเพราะรัศมีอาจจะไม่ฟังพวกเขาก็ได้นีลามตอบตกลงบอกให้รัศมีใส่ชุดที่เด็กๆซื้อมาให้เพื่อเห็นแก่ความสุขของเด็กๆรัศมีก็ตอบตกลงทันใดนั้นริชีเผลอจามออกมาเด็กๆกับนีลามได้ยินเสียงก็สงสัยรัศมีแกล้งทำเป็นจามปาโรก็หยิบกระดาษทิชชู่มาให้รัศมีนีลามเดินออกไปจากห้องปาโรหันไปมองที่ตู้เสื้อผ้าแล้วรู้ว่าริชีอยู่ข้างในนั้นรัศมีตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบหก รัศมีบอกให้เด็กๆลงไปเล่นที่ห้องโถงก่อนแล้วเธอจะตามไปปาโรเดินไปที่ตู้เสื้อผ้าแต่รัศมีห้ามไว้โรฮันแกล้งทำเป็นเจ็บเท้าเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจแล้วรีบมาเปิดตู้เสื้อผ้าเด็กๆเห็นริชีออกมาจากตู้จึงถามว่าเขาเข้าไปทำอะไรอยู่ในนั้นริชีอ้ำอึ้งแก้ตัวว่าเขากำลังเล่นซ่อนหาอยู่เด็กๆบอกพวกเขาจะเล่นด้วยริชีบอกให้เด็กๆรีบไปซ่อนเด็กๆก็พากันวิ่งจากไปริชีถามรัศมีว่าทำไมเธอถึงซ่อนเขาไว้ในตู้เสื้อผ้ารัศมีบอกเธอไม่รู้จะทำอย่างไรดีเพราะนีลามกับเด็กๆเข้ามาอย่างกระทันหันถ้านีลามเห็นเขาอยู่ที่นี่ก็จะสงสัยได้ริชีบอกถ้าเป็นเขาเขาจะบอกความจริงแก่แม่ของเขาว่าทำไมเขาถึงมานอนที่นี่รัศมีถามว่าเมื่อคืนเขาไม่ได้กลับไปที่ห้องของตัวเองอย่างนั้นหรือเขาทำแบบนี้เพราะไม่อยากทำให้เธอตื่นอย่างนั้นหรือริชีบอกว่าใช่รัศมีนึกถึงความทรงจำที่ผ่านมาของเธอและเขา ริชีกลับมาที่ห้องมาริชกาไม่พอใจถามเขาว่าเมื่อคืนเขาหายไปไหนมาริชีโกหกว่าเขาอยู่ที่ห้องของตัวเองมาริชกาบอกถ้าเขาอยู่ที่นี่เธอก็จะต้องเห็นเขาริชีกำลังจะอธิบายแต่มาริชกาบอกเขาเอาแต่พูดถึงรัศมีเขามักจะทำในสิ่งที่ไม่ควรทำอยู่เสมอดังนั้นเธอจะไปคุยกับนีลามริชีหยุดมาริชกาบอกให้เธอฟังเขาก่อนมาริชกาถามว่าจะให้เธอฟังอะไรอีกริชีโกหกว่าเมื่อคืนเขานอนที่ห้องหนังสือมาต่อมาคิรันพบมาริชกาที่ทางเดินเห็นมาริชกาอารมณ์เสียก็สงสัยมาริชกาบอกว่าริชีโกหกเธอคิรันบอกมันเป็นสิ่งที่แย่มากริชีไม่ควรทำแบบนั้นมาริชกาพาคิรันมาที่ห้องหนังสือถามแม่คิดว่าเมื่อคืนมีใครมานอนที่นี่หรือไม่คิรันก็มองไปรอบๆบอกว่าไม่น่าจะมีเพราะห้องดูเรียบร้อยมาริชกาบอกเธอก็คิดแบบนั้นเหมือนกันว่าริชีไม่ได้มานอนที่นี่และเขาโกหกเธอคิรันกอดมาริชกาแสดงความยินดีทำให้มาริชกาสงสัย คิรันบอกการที่ริชีปิดบังความจริงมันหมายความว่าเขายังคงหลงเหลือความสัมพันธ์กับเธออยู่บ้างและมันเป็นสัญญาณที่ดีเพราะเขาให้ความเคารพในความสัมพันธ์ถ้าเธอไปพูดเรื่องนี้กับนีลามนีลามก็จะต้องคิดว่ามันผิดมาริชกาไม่เข้าใจคิรันบอกความสัมพันธ์จำเป็นจะต้องมีความกลัวบ้างถ้าริชีพูดความจริงว่าเขาอยู่กับรัศมีมันก็จะเป็นแบบนั้นและใครจะหยุดเขาได้ถ้าเมื่อคืนริชีอยู่กับรัศมีจริงและเขาโกหกนั่นก็หมายความว่าเขาเป็นห่วงความรู้สึกของลูกและลูกสำคัญสำหรับเขามาริชกาถามว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆหรือคิรันบอกว่ามั่นใจมากมาริชกาโล่งใจบอกเธอวิตกกังวลอย่างไม่มีเหตุผลและริชียังคงเห็นความสำคัญของเธออยู่ในห้องริชีเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้อายุธฟังอายุธถามว่าทำไมเขาถึงโกหกมาริชกาด้วยริชีบอกเพราะมาริชกาจะไปฟ้องแม่อายุธบอกมันไม่ถูกต้องเพราะการโกหกคู่ชีวิตหมายถึงความสัมพันธ์นั้นยังคงมีความหมายอยู่ริชีบอกที่เขาโกหกก็เพราะเขาไม่ต้องการให้แม่ต่อว่ารัศมีเพราะแม่กับเด็กๆเข้าไปในห้องของรัศมีในขณะที่เขาอยู่ที่นั่นอายุธถามว่านีลามเห็นเขาหรือไม่ริชีปฏิเสธบอกรัศมีซ่อนเขาไว้ในตู้เสื้อผ้าแต่เขาก็เผลอจามและรัศมีกับเด็กๆก็ช่วยเขาไว้เขาไม่อยากให้แม่ต่อว่ารัศมีเพราะวันนี้เป็นวันสำคัญเขาอยากจะให้รัศมีมีความสุขปาโรเอาชุดแดงมาให้ริชีดูบอกว่าคืนนี้เธอจะใส่ชุดนี้ต่อมาปาโรนำเทวรูปพระกฤษณะปางเด็กที่เธอประดับตกแต่งอย่างสวยงามมาให้ดาดีดูที่ห้องโถงโรฮันถามดาดีว่าทำไมพวกเขาถึงต้องเฉลิมฉลองในวันนี้ด้วยมันมีความหมายว่าอย่างไรปาโรบอกโรฮันว่าวันนี้เป็นวันเกิดพระกฤษณะพวกเขาจึงจัดงานเฉลิมฉลองขึ้นดาดีบอกว่าเรื่องราวการเกิดพระกฤษณะน่าสนใจมากและในคืนนี้จะมีฝนตกอย่างแน่นอนปาโรถามว่าทำไมโรฮันบอกว่าฝนก็ต้องการเฉลิมฉลองวันเกิดของพระกฤษณะด้วยเช่นกันดาดีบอกว่าใช่ปาโรบอกให้ดาดีเล่าเรื่องราวทั้งหมดว่าทำไมฝนถึงต้องตกด้วยดาดีเล่าว่าตอนที่พระกฤษณะเกิดมากังสะลุงของเขาต้องการจะฆ่าเขาวาสุเทพซึ่งเป็นพ่อของพระกฤษณะต้องการจะพาพระกฤษณะหนีไปที่เมืองโคกุลจึงใส่พระกฤษณะไว้ในตะกร้าเล็กๆระหว่างทางจะต้องข้ามแม่น้ำยมุนาเมื่อวาสุเทพก้าวลงไปในแม่น้ำยมุนาเทวีก็รู้ได้ทันทีว่าเด็กทารกคนนี้คือพระกฤษณะและต้องการจะทำความเคารพแต่คลื่นน้ำไม่สามารถสัมผัสพระกฤษณะได้เพราะวาสุเทพทูลเกล้าเอาไว้เหนือศีรษะ พระอินทร์รู้ความปรารถนาของยมุนาเทวีจึงบันดาลให้ฝนตกลงมาทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำสูงขึ้นจนทำให้ยมุนาเทวีสามารถทำความเคารพพระกฤษณะได้จากนั้นยมุนาเทวีได้บอกเส้นทางไปเมืองโคกุลให้แก่วาสุเทพดังนั้นจึงเชื่อกันว่าฝนจะตกในค่ำคืนนี้เพื่อเป็นการเคารพพระกฤษณะนีลามมาหาเด็กๆถามว่าพวกเขากำลังคุยอะไรกันอยู่ปาโรบอกพวกเขากำลังคุยกันเกี่ยวกับวันสำคัญของวันในค่ำคืนนี้โรฮันถามนีลามว่าทำไมกังสาถึงต้องการจะฆ่าพระกฤษณะด้วยนักบวชมาบอกนีลามว่าพวกเขาจะต้องเตรียมการสำหรับทำพิธีบูชานีลามบอกนักบวชว่าเธอจะตามไปจากนั้นเธอบอกเด็กๆว่ากังสะเป็นอสูรที่ชั่วร้ายมากและชอบรังแกคนอื่นเข้าขังพ่อของตัวเองไว้ในและตั้งตนขึ้นเป็นกษัตริย์เมืองมถุรากังสะมีน้องสาวคนหนึ่งชื่อเทวกีปาโรถามว่าเทวกีเป็นแม่ของพระกฤษณะอย่างนั้นหรือนีลามบอกว่าใช่กังสะได้ยินคำทำนายว่าลูกคนที่แปดของเทวกีจะฆ่าเขาเขาจึงขังเทวกีกับวาสุเทพไว้ในคุกเนื่องจากพระกฤษณะเป็นลูกคนที่แปดของทั้งสองกังสะจึงต้องการจะฆ่าพระกฤษณะคืนนั้นวาสุเทพแอบหนีออกไปจากคุกและนำพระกฤษณะไปทิ้งที่บ้านของนางนันทาที่เมืองโคกุลปาโรถามนีลามว่ากังสะจะต้องรู้ว่าพระกฤษณะอยู่ที่เมืองโคกุลนีลามบอกว่ากังสะรู้และส่งอสูรหลายตัวไปฆ่าพระกฤษณะอสูรตัวแรกที่กังสะส่งไปคือปูตนาดาดีบอกว่าพระกฤษณะได้สังหารปูตนาโรฮันถามนีลามต่อว่าปูตนาคือใครนีลามบอกดาดีว่าเธอนึกชื่อไม่ออกดาดีก็บอกว่าเธอจำไม่ได้เช่นกันนีลามถามมาริชกาว่าจำได้หรือไม่มาริชกาบอกว่าเธอไม่ได้รู้รายละเอียดทั้งหมดเธอรู้แค่ว่าพ่อแม่ของกฤษณะถูกจับขังเอาไว้ลัศมีเอาชามาให้ดาดีกับนีลามปาโรบอกว่าแม่ลัศมีจะต้องรู้อย่างแน่นอนลัศมีถามว่ารู้อะไรโรฮันบอกลัศมีว่านีลามกับดาดีเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระกฤษณะให้พวกเขาฟังแต่นีลามจำเรื่องราวไม่ได้หมดปาโรถามลัศมีว่ากังสะส่งอสูรตัวไหนไปฆ่าพระกฤษณะต่อจากภูตนาลัศมีบอกว่ากังสะส่งตรีนาวัตไปซึ่งเป็นอสูรที่สามารถเรียกลมพายุได้ตรีนาวัตคิดว่าพระกฤษณะซึ่งเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆไม่สามารถเอาชนะเขาได้จึงบันดาลให้ลมพายุพัดพระกฤษณะให้ปลิวไป ก็สามารถสังหารอสูรนั้นได้อย่างง่ายดายจากนั้นกังสาได้ส่งวัตตสาสูรซึ่งแปลงร่างเป็นลูกวัวเข้าไปปะปนกับลูกวัวที่บ้านของพระกฤษณะเด็กๆบอกลักษมีว่าพระกฤษณะจะต้องรู้และสังหารอสูรได้อย่างแน่นอนลักษมีบอกว่าใช่โรฮันถามว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไปลักษมีบอกว่ากังสะได้ส่งอสูรไปอีกหลายตนไปฆ่าพระกฤษณะแต่ก็ถูกพระกฤษณะสังหารทั้งหมดจากนั้นกังสะคิดแผนการหลอกล่อพระกฤษณะให้กลับมาที่เมืองมถุราเพื่อหวังจะฆ่าแต่พระกฤษณะมีพลังมากซึ่งกังสะไม่รู้ดังนั้นพระกฤษณะจึงกลับมาที่เมืองมถุราและสังหารกังสะกับลูกน้องรวมทั้งปลดปล่อยวาสุเทพกับเทวกีให้เป็นอิสระเด็กๆบอกว่าพระกฤษณะมีความกล้าหาญมากพวกเขาอยากเป็นเหมือนพระกฤษณะลักษมีบอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิตพระกฤษณะพวกเขาควรจะเรียนรู้จากเรื่องราวเหล่านั้น